พี่อะไปกินข้าวกับเพื่อน
ค่ะ
ที่บ้านของเพื่อนใช่ไหมก็
อย่ากระตุกกระตักสิ
เราไม่เก่งอ่ะก็กินไปถึงประมาณตอนเที่ยงคืนแต่ว่าเราก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรกระท่อมเหรอเขาเรียกว่าอะไร
เราดี
กระทง
ๆเหมือนแล้วกระท่อมแล้วแล้วอยู่ไหนก็ต้องรู้อยู่แก่ใจสิวะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็มีมานั่งอ่ะที่นั่งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
อ๋อแบบ
ศาลา
ศาลาลงศาลา
เออศาลาศาลาแบบเก่าๆอ่ะ
อ่า อ่า
อ่า
เออแล้วก็นั่งกินกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วสักพักหนึ่งแล้วพี่ก็แบบว่าเหลือบเหลือบหางตา
โอ้ลม
ค่ะ
มันไปเห็นแบบเงาแบบปึ๊บปึ๊บสีขาวๆ
อืม
แล้วพี่ก็พอมองไปที่หน้าถนนอ่ะบ้านเพื่อนอ่ะจะอยู่ติดถนนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นแบบว่าเงาอ่ะ เดินเต็มถนนเลย
โอ้
เงาเป็นรูปร่างยังไงครับ
สีขาวๆเดินปึ๊บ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 แบบว่าเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงคือคือมันเป็นเงาสีขาวๆอ่ะแต่บอกลักษณะไม่ได้ว่าว่าเป็นหน้ายังไงอ่ะ
อืม
มันจางหรือว่ามันเข้มอ่ะ
เข้ม
ชัดเลย
แล้วรู้ได้ยังไงเขาอาจจะเป็นคนมาเดินเล่น
ใช่ ไม่ไม่เพราะว่าพี่อยู่กับเพื่อนประมาณสามคนแล้วพี่ก็หันไปเห็นแบบเงาแบบเยอะมากเดินเป็นเป็นไปเป็นมาใช่ไหมแล้วก็แล้วแล้วพักหนึ่งพี่ก็หันไปเห็นอีกตรงเนี้ยมันเป็นครัวใช่ไหม
ค่ะ
และตรงนี้ข้างในอ่ะมันจะเป็นห้องนอนมันสามารถที่จะทะลุไปหากันได้
อ่า
แล้วพี่ก็เหลือบไปเห็น ยายอ่ะ
ค่ะ
เขาเขายืนอยู่หน้าประตูห้องนอนเขาจ้องมาที่เพื่อนพี่
อืม อ่า
เออแล้วพี่ก็เลยหันไปเห็นแล้วพี่ก็เลยหันกลับมาแล้วตอนนั้นก็กำลังเช็คเพื่อนอยู่ว่าเพื่อนอ่ะเมาหรือเปล่า
อ่า
เออแล้วก็เลยถามไมค์ก็คือพี่สาว
ค่ะ
ถามถามว่ามึงอ่ะเห็นแบบที่กูเห็นไหม
อ่า
แล้วมันก็ แล้วก็แบบคือตอนนั้นคือไม่บอกเพื่อนเพราะกลัวเพื่อนรู้ใช่ไหมแล้วก็เลยบอกเพื่อนว่าเนี่ยมึงเข้าไป
โอ้ ค่ะ อืม
ตรงในห้องไหมแบบไปนั่งกินในห้องไหมนั่งตรงนี้คืงไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยมันก็เลยบอกเออเออดึกแล้วก็เข้าไปนั่งแล้วก็เลยเห็นยายอ่ะ
อ ม ค่ะ
ของเพื่อนอ่ะทะลุไปทางห้องครัว ทะลุกลับมาทะลุไปทางห้องครัวคือสลับไปสลับมา
คือยายเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วพี่ก็เลยแล้วพี่ก็ไม่กล้าเล่าเรื่องนี้กับเพื่อนเลยจนนอน
อืม ค่ะ
จนนอนที่บ้านเพื่อนนี่แหละแล้วก็ตื่นเช้ามาก็เลยเล่าให้เพื่อนว่าเล่าให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพื่อนก็เลยบอกว่ามึงมันคือยายกูที่เพิ่งเสียไปเมื่อสองสามวัน
โอ
แล้วพี่ก็เลยบ้อกว่าลักษณะยายคือผอมๆใส่ผ้าถุง
อืม
หน้าตาผอมๆอะไรเงี้ยผมประมาณเท่านี้ใช่ไหมมันก็เลยบอกว่าใช่ทั้งที่พี่อ่ะไม่เคยเห็นเลย
อ่า โอ
เออ
้
แล้วเขาเหมือนเขาเป็นเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงเพื่อนอ่ะเพื่อนก็เลยบอกว่าเออเขาเป็นห่วงจริงก่อนที่เขาตายอ่ะเออแล้วก็ประวัติตรงที่บ้านเพื่อนคือเป็นป่าช้าเก่า
ค่ะ โอ